ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน กุ้งหวานทิศทางไทยผลผลิตจากชาวบ้านพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชทำจากกุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่ๆ เคี่ยวจนเข้าเนื้อ หอมหวานไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่สี พร้อมทาน แค่เปิดฝาก็อร่อยได้เลย ขนาด 200 กรัม ราคาเพียง 120 บาท
เสกสกลเปิดไม้เด็ดค่ะเดินแผน2ทางขจัดองค์กรเลวๆพ้นจากแผ่นดินไทยได้แน่ จากที่ทางด้านของอัยการเป็นโจทก์ฟ้องนายพริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือว่ารุ้งนางสาวเบญจาอปันนายภวัฒน์หิรัญพลและนายพานุพงษ์จาดนอกรวมกันเป็นจำเลยที่ 1-5 ตามลำดับในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยศาลได้ให้เหตุผลพิเคราะห์แล้วจำเลยที่ 2 หรือว่ารุ้งภายหลังถูกฟ้องคดีนี้แล้วก็ได้เคยกระทำความผิดตามลักษณะเดียวกับที่ถูกฟ้องมาและจำเลยที่ 2 ยังถูกดำเนินคดีในลักษณะเดียวกันที่ศาลอาญาจึงเกรงว่าถ้าปล่อยไปจะไปกระทำความผิดในลักษณะเดียวกันอีกจึงให้ยกคำร้องขอประกันตัวส่งผลให้ต้องเข้าเรือนจำเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ต่อมาค่ะทางด้านของนางสาวปิยนุชโคสารผู้อำนวยการ Amnesty International ประเทศไทยเปิดเผยว่า Amnesty International ทั่วโลกได้เปิดตัวแคมเปญเขียนเปลี่ยนโลกโดยแคมเปญนี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อกลุ่มนักกิจกรรมในโปแลนด์จัดงานเขียนจดหมายมาราธอน 24 ชั่วโมงโดยเขียนจดหมายทั้งวันทั้งคืนในนามของผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิ์และ 20 ปีต่อมาก็กลายเป็นการรณรงค์ที่ยิ่งใหญ่ นอกจากนี้ค่ะนางสาวปิยนุชยังได้เปิดเผยอีกว่าในปีนี้เคสของรุ้งปนัสยาจากประเทศไทยได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้เป็นครั้งแรกซึ่งอ้างว่าการจับกุมรุ้งปนัสยาไม่มีความเป็นธรรมค่ะ ขณะที่ทางด้านของนายเสกสกลอัตถาวงศ์หรือว่าแรมโบ้อีสานผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยกับดร.เวทินชาติกุลผู้อำนวยการสถาบันทิศทางไทยถึงการดำเนินการกับแอมเนสตี้ว่าได้เตรียมจัดแคมเปญด้วยเช่นกันนั่นก็คือการรวบรวมรายชื่อคนไทยทั้งหมดจำนวน 1 ล้านรายชื่อเพื่อยื่นเสนอให้ขับไล่ Amnesty International ประเทศไทยไม่ให้มาแทรกแซงประเทศไทย ด้านนายเทพมนตรีลิมปพยอมนะคะนักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์และนักเทววิทยาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ถึงกรณีดังกล่าวด้วยว่า เรื่องแอมเนสตี้ท่านเสกสกลเป็นถึงผู้ช่วยรัฐมนตรี ติดสอยห้อยตามลุงตู่อยู่เคียงข้างทำรายงานเสนอให้ขับองค์กรนี้ออกจากประเทศ ง่ายกว่าล่ารายชื่อ1 ล้านเสียงทำวันนี้พรุ่งนี้ก็จบจะเสียเวลาทำไมตรงๆง่ายๆ ล่าสุดในวันนี้ค่ะนายเสกสกลก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าว โดยได้ชี้แจงเพิ่มเติมต่อนายเทพมนตรีที่ได้กล่าวถึงด้วยว่า เรียนท่านอาจารย์เทพมนตรีที่เคารพ ผมคิดไว้ทั้งสองแนวทาง ทางที่1ในข้อกฎหมาย ขอดูรายละเอียดให้ชัดเจนจะได้ไม่ผิดพลาด ทางที่2ต้องเอากระแสสังคมประชาชนมาช่วยกดดัน จะได้ไม่ถูกพวกฝ่ายค้านพวกเดียวกับองค์กรบ้าๆนี้ จะรุมถล่มว่าใช้อำนาจรัฐรังแก หรือว่าบ้าอำนาจ สุดท้ายนายกลุงตู่โดนทั้งขึ้นทั้งล่อง คิดจะใช้อำนาจมันง่าย แต่ทำอะไรที่จะส่งผลต่อความเสียรัฐบาลก็ต้องรอบคอบรัดกุมสักนิด องค์กรเร็วๆแบบนี้เอาไว้ไม่ได้แน่ ช่วยกันทุกรูปแบบทุกช่องทาง ขจัดคนเร็วๆให้พ้นไปจากพื้นแผ่นดินนี้ให้ได้ กราบขอบคุณท่านอาจารย์มาก อย่างไรก็ตามค่ะ ก่อนหน้านี้นายเสกสกลก็ได้เปิดเผยผ่านสื่อทั่วประเทศว่า องค์กรแห่งนี้อุปโลกตัวเองว่าเป็นองค์กรเพื่อสิทธิมนุษยชน แต่การกระทำนั้นเข้าข่ายสนับสนุนให้กลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งละเมิดอำนาจศาลและละเมิดสิทธิมนุษยชนสถาบันพระมหากษัตริย์ และประชาชนส่วนใหญ่ ที่สำคัญองค์กรแห่งนี้ค่ะก็เป็นองค์กรต่างชาติ ไม่ควรยุ่งเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองของประเทศไทยอย่างยิ่ง
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ